สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เน็ตไอดอลไข่มดแดงค่ะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้มาสวยมาก หนูเพิ่งจะกลับมาจากเทศกาลหนังเมืองคาน แต่หนูไม่ได้ไปเดินพรมแดงที่เดียวกับน้องชมพู่นะคะ หนูไม่อยากจะฆ่าน้องเขา หนูว่าไปเดินพรมเหลืองมา เพราะว่า <laughs> หนูขอโทษค่ะ หนูสบายใจที่กลับมาค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องสัญญากรรม เพราะมีหลายคนว่าทำไมหนูไม่ทำสัญญากรรมเสียที หน้าอย่างหนูต้องทำสัญญากรรมด้วยเหรอหนูแปลกใจตรงนี้ เพราะเวลาไปที่ไหนก็มีแต่คนทักว่าม้าออนนาภาม้าออนนาภา แต่ก็แอบได้ยินมาว่าแฟนคลับพี่ม้าออนนาภาเขาไม่พอใจพี่ม้าเขาบอกว่าผู้หญิงอะไรไม่รู้ อายุจะ100 ปีแล้ว ยังไม่มีแฟน เป็นตัวตน <laughs> ก็แสดงว่าแฟนคลับพี่ม้าออนภาอยากได้อุ้มหลานจากพี่ม้าออนภาแน่ๆนั้นพี่ม้าออนภาก็คลอดน้องให้แฟนคลับสักคนสิครับเขาจะได้ไม่ต้องเบื่อพี่ค่ะ แล้วหนูจะมาพูดเรื่องสัญญากรรมต่อ ผู้หญิงไทยเราถ้าทำสัญญากรรมให้หน้าเหมือนดาราจะดังไว หนูก็เลยคิดว่าหนูอยากจะทำสัญญากรรมให้หน้าเหมือนกับแพทณประภา เพราะแพทณประภา อุ๊ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวโตโน่มาจีบงั้นหนูทำให้หน้าเหมือนกับ ยาย่า
ยาย่าตูเล่เหรอ
ยาย่าตูเล่เตียเธอสิ คุณผู้ชมค่ะยาย่าตูเล่เป็นนักบอลเป็นผู้ชาย
อุ๊ย หนูขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาพูดเล่น เธอพูดเล่นเธอขอโทษ แต่ชาวบ้านคนอื่นเขาไม่รู้เขาคิดว่าฉันเป็นผู้ชายจริง ฉันไม่อยากจะแบกของหนัก ยาย่าน่ะ เป็นแฟนของ ดาราที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นน่ะชื่อ นาเดชน์คุค่าคุค่าคุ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 อ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อุ้ยหนูขอโทษค่ะคุณผู้ชมค่ะหนูอารมณ์ไม่ดีแล้วงั้น โอกาสหน้าหนูมาบอกดีกว่าว่าหนูจะทำหน้าเหมือนใคร วันนี้หนูลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ